เป็นตัวการ์ตูนแล้วก็แปะหน้าเราเลยปะ
ได้ สุนัขและแมวตั้งครรภ์กี่วัน
สวัสดีค่ะหมอนีนะคะสัตวแพทย์หญิงวัชราภาเอ็มชัยนะคะเป็นสัตวแพทย์ประจำคลินิกอายุรกรรมนะคะของโรงพยาบาลสัตว์จัสโก้รัชดาค่ะก็ในน้องสุนัขและแมวเนาะโดยเฉลี่ยจะตั้งครรภ์ประมาณ2เดือนนะคะน้องสุนัขจะตั้งครรภ์ถ้านับจากวันตกไข่อะค่ะ จะตั้งครรภ์ประมาณถ้าเอาเลขเป๊ะๆก็คือ63บวกลบ1วันถ้าเป็นน้องแมวจะนับจากวันผสมนะคะก็จะประมาณวันพอๆกันประมาณ
อืม
61-63 วันประมาณนี้ค่ะ
ถ้าเราอยากผสมแมวแล้วให้มันติดนะคะ
ผสมแมวแล้วให้มันติด
ใช่คือหมายถึงว่า
ไม่ได้เตรียมลงมาเลย
ไม่ได้เตรียมมาเลย
สดไงเช็คไซน์ยังไงว่าเอ้ยเนี่ยเริ่มเป็นสัดแล้วดูยังไงเริ่มเป็นสัดหรือว่าแบบผสมไปเลย
อ๋อ น้องแมวค่ะปกติจะแสดงเฉพาะในน้องแมวตัวเมียนะคะแต่ว่าการที่จะรู้หรือไม่รู้ว่าเขาเป็นสัตว์อะค่ะจะดูค่อนข้างยากถ้าเทียบกับน้องหมาเนาะถ้าน้องหมาในระยะที่เขาเป็นสัตว์อะค่ะตัวอวัยวะเพศเขาจะเริ่มบวมเนาะแล้วก็มีพวกสิ่งคัดหลั่งที่เป็นน้ำเมือกสีผสมปนเลือดออกมาให้เราเห็นนะคะแต่ว่าถ้าในน้องแมวอะค่ะส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นสัตว์ก็จะเริ่มเปลี่ยนนิสัยเขาจะมาคลอเคลียเจ้าของมากขึ้นเขาจะดูรักเจ้าของมากขึ้นแล้วก็จะร้องเหงามากขึ้นนะคะแล้วเวลาเราลูบหัวหรือว่าลูบตัวเขาอะค่ะเขาก็จะโก่งก้นขึ้นมาประมาณนั้นค่ะอันนี้ก็คือเป็นอาการเป็นสัตว์ของแมว
อ๋อ
หลังจากผสมไปสักประมาณ30วันแล้วการแนะนำนะคะถ้าเขาติดลูกจริงๆนะคะ
ค่ะ
เวลาเราเอาไปซาวช่องท้องอะค่ะเราจะสามารถเห็นตัวอ่อนในช่องท้องได้
อ๋อ30 วันหลังจากผสม
ใช่แต่
แล้วก่อนหน้านั้นคือไม่สามารถเห็นใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านั้นจะไม่เห็นค่ะก่อนหน้านั้นจะทำได้ก็คือมีแค่คลำเฉยๆในน้องแมวถ้าอยากจะรู้เร็วกว่า30วันนะคะก็แนะนำเป็นที่20วันจะเริ่มเห็นเวลาซาวช่องท้องแล้วจะเห็นเร็วกว่าลูกสุนัข
แล้วมีวิธีสังเกตอะไรไหมคะว่าอ๋อตัวนี้คือท้อง
ถ้าเจ้าของสังเกตเองเนาะก็จะเริ่มเห็นเขานิสัยอาจจะเปลี่ยนในบางตัวนะคะดูซึมลงหรือว่ามีท้องกลางท้องขยายมากขึ้นนะคะแล้วก็มีเต้านมที่ดูเต่งมากขึ้นประมาณนี้ค่ะ
ถ้าคลอดแล้วเนี่ยระยะห่างของแต่ละตัวที่ออกมาแบบไม่ผิดปกติคือเท่าไหร่คะ
ก็ปกติแล้วถ้าลูกแมวเนาะออกมาตัวแรกตัวถัดไปควรจะออกมาภายใน15นาทีถึง30นาทีไม่ควรเกินชั่วโมงหรือว่า2ชั่วโมงเป็นต้นไปไม่งั้นจะเรียกว่าเป็นภาวะคลอดยากค่ะ
อืม
โอเคค่ะก็สำหรับสุดท้ายนี้นะคะหมอขอฝากช่อง Jusco Pet Channel นะคะใครที่มีคำถามข้อสงสัยเนาะเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวที่อยากรู้เพิ่มเติมนะคะก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างไว้ได้เลยนะคะก็เดี๋ยวจะมี
ทีมงาน
คุณหมอหรือว่าทีมงานมาตอบให้นะคะ
อ่ บ๊ายบา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ย